สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมรายการ PGM CastGaming นะครับ ก็ ห่างหายกันไป1อาทิตย์นะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาแคสกันอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในปืนมาอยู่กับปืน Chaos Demon นะครับ โอ้โหกระตุกกระตุกนะครับ โอเค ก็ไม่ได้เล่นนานก็เงี้ย นะครับ ก็วันนี้เราก็ มารีวิวกันให้ดูนะครับเฮ้ย โดนปืน ประมาณสอยไปนะครับ อ้าวเมื่อกี้ผมแป๊บนึง เมื่อกี้ไป ท่าทะเลมา ถุยนะครับ ก็ โอเค ก็ กลับมาต่อกันอีกแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็งานยุ่งครับ หาอีกตัว ครับ เกิด เหรอ หลังก็มีครับ หลังก็มี ขอลองดูไม่มีอ่ะ หายไปไหนวะ นะครับ ดูหน่อยมีหลังไหม ไม่มี อุ้ยหลังมีไอ้เหี้ย เจอเด็ก งงเด้งงเด้เลย ไม่มีคนนำเราแล้วน่ะ โดนนะครับ อุ้ยนี่ก็อยู่ อยู่เหรอ สายย่อใส่เลย นะครับ สายย่อใส่เลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีไหม เดี๋ยวมาตรงนี้ ดัง มีไหม เกิด หลังมี มันจะตุยผมนะครับ มันจะตุยผม ผมเลยป้องกันตัวนะครับ คือแบบสัญชาตญาณนะครับ อุ้ยอันนี้ก็สัญชาตญาณนะครับ เกือบแล้วไม่ล่ะเกือบพูดแล้ว เดี๋ยวอาเบะตุยนะครับ โอเคคิวออสของเราละโอ้ยเทพเลยทีเดียว มีปืนไหมเนี่ย เอ้ย กูโดนระเบิดกูด้วยเนี่ย โดนระเบิดตัวเองด้วย ชักจะยังไงวะ ใครฆ่ามันวะ อุ้ย ดูหัวแตก อุ้ยได้ยินเสียงมาแต่ไกลอุ้ยอีดอก เอ้ย โดนตรงข้างบนนะครับ เราไม่แก้แค้นนะครับ โอ้โหไปตรงนู้น ใครมันจะไปตามทันไว้ไวครับ โอเคตามมันไป สวัสดีน้องสาวไปไหนมา ไม่รอกันเลย รีบไปไหนอะ อันนี้ก็ตามดีดี มีปะ ไม่มีกูก็ลงล่าง เอาแย่งคิวเขาครับ ตามเหรออุ้ยแม่งเจอ ตามเหรอ อุ้ยมาใกล้ๆเลยสวัสดี หัวแตก เย็น <laughs> ตามมาใกล้ๆกู เกษตรสวยแล้วครับอุ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน <laughs> ไปหลิวอะไรตรงวันนั้นวะ โอ้โหตกใจห่าหิวเลยสัตว์ รู้สึกว่าจะมีเยอะนะเนี่ย ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวกูโดนนำแล้วเนี่ย มึงเป็นใคร ท่านเป็นใครมาแต่ใด ใครมาแต่ใดลือ เห็นแววๆมึงทำอะไร <laughs> มึงชักว่าวเลยจัด อุ้ยซ่า ก็ไม่ทันนะครับแล้วก็ยิงไม่ทันนะครับ โอ้ ไปทางนี้ดีกว่าครับโอ้โห15ก็15ตามกูเลยเหี้ย ให้กูเจอแจ็คพอตหน่อยก็เลยอุ้ยอีดอกอีดอกตัวไหนมันโดนกูวะโอ้ยฉายาเกตุด อยู่ไหนวะ สมมุติสวียาเกตุดนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ กูเล่นเองครับเพื่อความสนุกสนานไอ้ที่กูโดดอีกแล้วทำไมเวรกรรมอะไรกูไปทำอะไรให้ไว้วะ มึงก็ตุ๋ยกูยังเนาะ ก็ตุ๋ยกูนั่นแหละ โอ้มึงไม่รู้จัก เขาว่าเลิกตุ๋ยปะ โอ้โหที่นำกูเล่น SOLO ทีไรแม่งนำกูตลอด เอ้ากูไม่ตาย กูไม่ตายเว้ยสัตว์ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุยลุยหัวแตก เฮ้ยหัวเราะไม่เป็นนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยแม่งเจอ ตายห่าครับ เหลืออีก3ตัวนะครับ อีก3ตัว ไปไกลกันเลยวะอุ้ยสัตว์เอ้ย เจอมึงแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นแน่นอนเลย โอ้แม่ง มึงจะรีบชนะไปไหนไอ้เหี้ย ที่หนึ่งมึงก็เอาโหจังน่ะยิงไปเลยครับ อีก2แต้มไม่เป็นไรครับโอเคก็วันนี้ก็สนุกกันมาแล้ว นะครับก็รีวิว เจ้าปืนตัวนี้นะครับก็ถือว่าแรงก็ถือว่าเบา มันใหญ่ไปหน่อยครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆนะก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับ